วัดเก่า 122 ปี กุมารทอง และสถานที่ที่มีคนถูกรางวัลซ้ำๆ คืนนี้เลขผีบอกจะพาคุณไปพบกับกุมารสายโชคลาภที่ผู้คนเรียกขานว่าเจ้าสัวทองทรัพย์โต วัดสามงาม จังหวัดนครปฐม เจ้าสัวทองทรัพย์โต กุมารองค์ใหญ่ที่สุดในโลก สร้างโดยหลวงพ่อแย้มฐานยุตโต ศิษย์เอกของหลวงพ่อเต๋คงทอง อดีตเจ้าอาวาสในปีพ.ศ. 2549 มีพิธีปลุกเสกอย่างต่อเนื่องถึง 19 พรรษา
หลวงปู่แย้มก็ให้นำกุมารที่แตกหักทั้งหมดเอามาบรรจุไว้ใต้ฐานทองทรัพย์โต พอเอามาบรรจุรวมกันแล้วเนี่ยหลวงปู่แย้มก็ได้นั่งบริกรรมฐานแล้วก็ปลุกเสกทองทรัพย์โตผูกจิตใหม่ให้มาจุติใหม่ขออะไรแล้วได้ แต่ไม่ทำร้ายคน บางคนก็ถูกรางวัลเช่นรางวัลที่1ก็มีแต่ว่าเขาไม่ได้มาแสดงตน ส่วนใหญ่ที่ว่าไม่กลับมาแก้บนเนี่ยเขาก็จะไปตามเหมือนกันไปเตือนว่าเอ้ยเคยมาบนในนี้ไว้นะ
เราจะมาขอโชคขอลาภจากเจ้าสัวทองทรัพย์โตกันค่ะ อันนี้เป็นเลขเดียวกับลูกเต๋าเลยค่ะ แต่ว่าอาจจะมีการกลับหัวกันนิดนึง ใช้วิจารณญาณในการเลือกเลขนะคะ เจ้าสัวทองทรัพย์โตอาจไม่ใช่เพียงกุมารแห่งโชค แต่คือสัญลักษณ์ของความหวังและศรัทธาที่ผู้คนมีต่อสิ่งที่มองไม่เห็น เลขผีบอกเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ อย่าหลงงมงาย และอย่าลืมว่าสิ่งที่ได้คือดวงสมพงษ์ของแต่ละคน